วัสดีค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราต่อมาเลยนะคะ วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องการสวมเสื้อผ้า เด็กๆอยู่บ้าน ตอนนี้ลูกทำอะไรบ้างคะ เด็กดีต้องช่วยเหลือพ่อแม่ใช่ไหมคะลูก เด็กๆต้องสวมเสื้อผ้าเองกางเกงกางเกงในอะไรแบบเนี้ย ลูกต้องสามารถใส่เองได้ รองเท้าก็วางให้เป็นระเบียบ แล้ววันนี้คุณครูจะให้การบ้านลูกคือให้ลูกฝึกใส่เสื้อเองแล้วติดกระดุมเองด้วย แล้วก็ส่งคลิปมาให้คุณครูดูนะคะ นี่เสื้อเสื้อนักเรียนลูกไม่ต้องเสื้อนักเรียนเสื้ออะไรก็ได้ ลูกฝึกติดกระดุมใส่มาแล้วก็ให้แม่ต่ายส่งมาให้คุณครูนี่ เด็กดีต้องติดกระดุมเสื้อเองได้เห็นไหมลูกติดติดติดให้หมดเลย แล้วก็มีก้อนหนึ่งพอลูกอยู่บ้าน พอลูกตอนเย็น ลูกใส่เสื้อผ้าเสร็จลูกตอดเสร็จ ลูกไปใส่ในตะกร้าต่ายไม้คุณครูดูด้วยนะคะ ว่าลูกเก็บเสื้อผ้าที่ไหน ไม่ใช่เป็นถุงกว้างแบบนี้นะคะ ต้องมีเสื้อผ้าเก็บไว้เรียบร้อย การบ้านวันนี้นะคะลูก อย่าลืม อย่าลืม อย่าลืม